สบายดีสบายดีทา่นา,า,ทนทา,ทานผู้ชมมื้อนี้มาพบมาพ่อกับบ้าซีดอีกครั้งมื้อนี้บ้าซีดพาท่านผู้ชมมาหาน้ำไม้ไผ่มาหามองปลาที่หมู่บ้านนี่แหละแต่มาอีกเส้นทางนึงกับแ,แคมหัวเช่นเคยมื้อนี้ก็คือสิได้คือหมู่บ้านนี่แหละเนาะ Khoảng vâng nào nạn. chẳng đây cả đi họp, đi trông, đi lún năm cảnเลย. ไป. นอนางดินพี่น้อง 行，行。 มาสักแก้วงานแนวปักวันเว้นใช่ไหมนาะคดีงาม ណាំណា <h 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 ំខាតលហើយខាតហើយជីតអូឡងមើលណាមទេអស់ណោហុកໃຫយ มานนอยแลคือบ่น้อยหนบึงนะนอเปาอ๋อไปเลยแสดงแล้วออุ้ยขาดต่โดนรอนไง

ස ດ ට ผลงานของพวกเ้าในมื้อนี้เซนเคยได้ซำเปาได้เปาหนึ่งพอดีไปขายอยู่เวียดพอ่ได้ซื้อขนมให้ให้ลูกสาวม,มาหอดน,นี่บาซิกับสาวาทึงก็ส่ได้จบคลิปลงเพลงทัน,นี้ก่อนเพราะว่ามันก็นได้เวลาแล้วสิสวยแหงแล้วเมื่อร้างเมื่อปอกแน้วไม่แล้วก็ใส่ทงไปขายเอาตอนนี้ก็บมุมมหยังลาย สบายดีสบาดีเอาลาไปก่อนจบเพียงเท่านี้แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป